อ่ะ
อืม ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
ถ่ายใหม่หรือว่ายังไง
ถ่ายใหม่เอาอีกห้านาที <laughs>
พ่อใหญ่หาหน้าที่นะคะไม่แน่ออนทัวร์เราสิถ่ายเกินหนีบ่ได้เพราะว่าเราบ่มีระบบตัดต่อ
แล้วเดี๋ยว <laughs>
เน็ตบ้านเรามันหน่อยเน็ตทีที ฝากสับตะไคร้สับต้นข่าสับหัวตะไคร้ด้วยนะคะ พิมพ์เข้าไปว่า
อืม
ไม่แน่ออนทัวร์
ดีไม่ถ่าย นาทีครึ่งก็ดีแล้ว นาทีครึ่งทำเยอะ
กระสุนแกมีแค่นั้นนะคะแกมีห้านัด แกยิงทีเดียวแล้วหมด
ๆ <laughs> หมด หมดกระสุนนะครับ
ดูบรรยากาศรอบๆสิคะดูบรรยากาศรอบๆสิคะ
น้ำตก ครับดูบรรยากาศรอบ
ปลาตัวใหญ่แต่มองไม่เห็นปลาน้ำมันไม่ค่อยใสแต่ว่าปลาตัวใหญ่มาก
ๆอืม อืม
บรรยากาศชิลๆ
ไม่รู้เพลงน้ำตกกวางโจวเมื่อกี้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เดี๋ยวไปเปิดถ้าเจอสีเหลืองก็ซวยกันทั้งคู่
<laughs>
ต้องเลยเอาเพลง YouTube ใส่เข้าทันทีไอเสียงโฆษณาไม่มีเลยทีนี้
เออ
เสียงบรรยายจะหายไป
อืมก็เป็นเสียง YouTube อย่างเดียวต้องแหน่นต้องแหนกต้องแหนกต้องแหนก
แต่ YouTube มันมีหลายเพลงอยู่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
อืม อืมใช่
มีหลายเพลงอยู่นะ
ก็เลือกเลือกเอาเพลงดีๆหน่อย
ดูบรรยากาศชิวๆเนี่ย
อืม เรียบร้อย
ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะโอกาสหน้าแวะใหม่นะคะ
ฝีมือฝีมือลุงใหญ่
เดี๋ยวกลับไปที่โรงแรมแล้วจะอัพคลิป
อืม
โอกาสหน้าก็คงจะไม่รู้ว่าปีไหนจะได้มาอีกเมืองไทย ไปลูก
อ้าวลูกหายไปไหนอ่ะ
เออลูกร้อน
อืม
โอ๊ยฝั่งนี้ปลาเยอะ